สวัสดีค่ะ เจอกับครูเก๋อีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะครูเก๋นะคะก็จะมีมาสอนโยคะนะคะ ด้วยการประมาณ 7 ท่านะคะ ฟังเหมือนอาจจะเยอะนะคะ แต่จริงๆแล้วไม่เลย เพราะว่าแต่ละท่าเนี่ยเก๋จะสอนให้โฟลว์ต่อเนื่องกันไป เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่า 7 ท่านี้จะมีอะไรบ้างค่ะหลักๆของเรานะคะจะเน้นหันหน้านะคะ ไปทางขนาดของทางเสื่อนะคะ ซึ่งจะเป็นในลักษณะของ Warrior 2 นะคะ แล้วเสร็จแล้วเราก็จะมาต่อที่ Reverse Warrior 2 นะคะ แล้วก็มาต่อในท่าของพุรโวตนาสนะ พร้อมกับตรีโกณาสนะนะคะ แล้วก็เราจะ transition ไปอีกฝั่งหนึ่ง โดยระหว่างที่ transition ไปอีกฝั่งหนึ่งนี้นะคะ เราจะใช้วิธีกางขาแล้วก้มเพื่อยืดเส้นใต้ขาด้านหลัง แล้วก็เปิดหัวไหล่ แล้วก็เปลี่ยนข้าง เดี๋ยวเรามาดูว่า 7 ท่านี้จะเป็นยังไงบ้างค่ะ ค่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันก่อนเลยนะคะ อันดับแรกนะคะ ให้กางขานะคะ ความกว้างนะคะ ให้ข้อเท้ากับหัวไหล่ เอ้ยเขาเรียกข้อมือตรงกัน อย่างนี้นะคะ แล้วเสร็จแล้วค่อยๆเปิดเท้าขวาไปที่หัวเสื่ออีกฝั่งหนึ่งนะคะ หัวไหล่ไม่ยกขึ้นเหมือนเดิมผ่อนคลายหัวไหล่คางนะคะ อยู่เหนือหัวไหล่ขวา หายใจเข้าให้ลึก หายใจออกงอเข่าขวาลงไปตามองไปที่มือขวานี้นะคะ หัวเข่าค่อยๆเปิดมา น้ำหนักอยู่ขอบเท้าที่นิ้วก้อย แล้วก็ที่ประมาณตรงโคนหัวแม่โป้งเท้าของเราอย่างนี้นะคะ ตัวไม่ดึงไปหน้าไม่ไปหลัง อยู่ตรงกลาง แอคทีฟไว้ 5 ลมหายใจนะคะ 5 4 3 2 1 หายใจเข้าให้ลึกนะคะ หายใจออกหงายฝ่ามือขวาค่อยๆวาดไปด้านหลัง โดยที่ขาขวายังคงงออยู่ 90 องศา ค้างไว้อีก 5 ลม อันนี้เรียกว่า reverse นะคะ 5 จะเป็นการยืดเส้นด้านข้างตรงนี้นะคะ สร้างความแข็งแรงของตรงนี้ด้วย 4 3 2 1 หายใจเข้ากลับมาในท่า Warrior 2 นะคะ แล้วก็ค่อยๆนะคะ เหยียดมือขวาออกไปนะคะ เอามือขวาวางไว้ที่นิ้วก้อยด้านหลังนะคะ ติดกับนิ้วก้อยเท้าขวาด้านหลัง มือซ้ายปาดหน้าของเราไปอย่างนี้นะคะ ไว้ที่ข้างหูตามองมือ แล้วค่อยๆบิดหน้าอกซ้ายเปิดขึ้นเพดาน ค้างไว้ 5 4 3 2 1 หายใจเข้าให้ลึกค่ะ หายใจออกค่อยๆตึงขาซ้ายให้ตรงไปในท่าตรีโกณาสนะ และเปิดมือซ้ายอย่างนี้อีกรอบหนึ่งนะคะ ขึ้นไปอย่างนี้ที่เพดานและตามองไว้ 5 ตัวไม่ก้มนะคะ ค่อยๆหงาย 4 3 2 1 หายใจเข้าค่อยๆดึงตัวขึ้นนะคะกางแขนปิดขาสองข้างให้ขนานกันหายใจเข้าให้ลึกอีกทีนึงหายใจค่อยๆก้มตัวลงไปนะคะ มือวางไว้ตรงนี้ก็ได้หรือว่าจะไต่ถ้ามีความสามารถยืดหยุ่นสูงให้ค่อยไต่มือนะคะให้นิ้วมือเลยไม่เลยปลายนิ้วเท้าเพื่อยืดเส้นขาด้านหลังและก็ค่อยๆโถมน้ำหนักมาที่นิ้วเท้าข้างหน้าหายใจเข้าให้ลึกหายใจค่อยๆงอตัวลงไปค่ะ5 4 3 2 และ 1 หายใจเข้าเงยหน้า หายใจออกผ่อนคลายหายใจเข้าค่อยดึงตัวขึ้นมาอีกทีนะคะและคราวนี้เราเปลี่ยนไปอีกฝั่งหนึ่งแล้วค่ะเปิดเท้าซ้ายไป หายใจเข้าให้ลึกหายใจออกงอขาซ้ายตามองไปที่ด้านซ้าย5 4 3 2 1 reverse หายใจเข้าให้ลึกหายใจออกไป5ท่านี้ลดรอบเอวด้วยนะคะ4 3 2 1 หายใจเข้าดึงตัวขึ้นหายใจออกค่อยๆนำมือซ้ายวางไว้ขอบเท้าด้านซ้ายเปิดมือขวาขึ้นและเปิดหน้าอกขวาขึ้นตามองมือ5 4 3 2 1 หายใจเข้าให้ลึกหายใจออกค่อยๆตึงขาซ้ายนี้ให้ตรงนะคะแล้วก็เปิดมือขวานี้ขึ้นมาพร้อมดึงตัวขึ้นไปตรีโกณาสนะ5 4 3 2 1 หายใจเข้าดึงตัวขึ้นหายใจออกปิดเท้าซ้ายและคลายอันนี้สำหรับท่าง่ายๆสำหรับวันนี้นะคะก็ลองทำดูนะคะแล้วถ้าเกิดว่าเป็นไปได้ลองค้างให้นานขึ้นนะคะแล้วก็ดู alignment ตัวเองในแต่ละท่าเก๋ขอบอกเลยนะคะว่านอกจากได้ในเรื่องของความยืดหยุ่นแล้วนะคะสังเกตว่าเราจะได้ความแข็งแรงด้วยค่ะ เรามาทำพร้อมๆกันนะคะสำหรับท่าแรกค่ะกางขาก่อนนะคะไปท่า Warrior 2 นะคะเปิดเท้าขวาไปด้านข้างสะโพกหันกลับมาให้ขนานกับขอบเสื่อนะคะแล้วก็ไม่แอนหลังนะคะเก็บหลังเก็บหน้าท้องกางแขนระดับหัวไหล่ผ่อนคลายหัวไหล่ตามองขวามือหายใจเข้าให้ลึกหายใจค่อยๆงอขาขวาลงไปและค้างท่านี้ไว้5ลมหายใจนะคะมือซ้ายมือขวาให้ดึงไปพอๆกันเท่าๆกันนะคะ5 4 3 2 1 เดี๋ยวเราไป reverse นะคะหายใจเข้าหงายฝ่ามือขวาหายใจออกวาดฝ่ามือขวาไปด้านหลังมือซ้ายค่อยๆไถไปเรื่อยๆ5เหยียดแขนขวาออกไป4 3 2 1 หายใจเข้าดึงขึ้นมากับในท่าของ Warrior 2 นะคะ หายใจออกมือขวาวางไว้ขอบเท้านิ้วก้อยด้านขวาข้างๆกัน มือซ้ายแขนซ้ายปาดไปข้างหน้านะคะ แขนอยู่ข้างใบหูตามองไปที่มือเปิดหน้าอกซ้าย 5 4 3 2 1 หายใจเข้าให้ลึก หายใจออกไปในท่า
พระสวาท
ค่อยๆเหยียดขาขวาขึ้นมา เปิดหน้าอกขวาแล้วเปิดมือขึ้นไป 5 4 3 2 1 หายใจเข้าดึงแขนขึ้นนะคะ กางแขนระดับหัวไหล่ ปิดเท้าขวาเข้ามาให้ขนานกับขาซ้ายนะคะ หายใจออกค่อยๆ ก้มตัวลงไปวางมือไว้ข้างหน้าเสื่อนี้นะคะ หายใจเข้าให้ลึก หายใจออกค่อยๆ ถ่ายน้ำหนักไปที่นิ้วเท้าทั้ง 10 ไต่มือนะคะ ไม่ให้เลยปลายนิ้วเท้าของเรา ก้มหัวผ่อนคลายหรือว่ามองไปด้านหลังได้ 5 4 3 2 1 หายใจเข้าเงยหน้า หายใจออกผ่อนคลาย ป้องกันการหน้ามืดนะคะ หายใจเข้าดึงลำตัวขึ้น แล้วก็กางแขนระดับหัวไหล่ค่ะ หายใจออกผ่อนคลาย เปิดเท้าซ้ายไปอีกฝั่งหนึ่ง เป็น Warrior 2 อีกฝั่งหนึ่งแล้วนะคะ หายใจเข้าให้ลึก ตามองเหนือไหล่ซ้าย หายใจออกงอไป 5 4 3 งอไปเรื่อยๆ 2 1 เข้าลึกออก reverse 5 4 3 2 1 หายใจเข้าลึกหายใจออกมือซ้ายวางไว้ขอบเท้าด้านนอก มือขวาเปิดขึ้นเปิดหน้าอกขวา 5 4 3 2 1 หายใจเข้าให้ลึก หายใจออกไปตรีโกณาสนะค่อยๆเหยียดขึ้น 5 4 3 2 1 หายใจเข้าดึงตัวขึ้น หายใจออกคลาย ลองทำตามอีกรอบนึงนะคะ ในการเปลี่ยนจากซ้ายไปขวา เหมือนกันหายใจเข้าให้ลึก แต่คราวนี้ให้ลองมือนะคะ จับกันไว้ด้านหลัง หายใจเข้ายืดหน้าอก หายใจออกก้ม ดึงแขนไปข้ามศีรษะ 5 4 3 2 1 หายใจเข้าค่อยๆยืดลำตัวขึ้น หายใจออกคลายกางแขนค่ะ แล้วกลับไปอีกด้านหนึ่ง ซ้ำอีกครั้งนะคะ เข้าลึกออกค่อยๆไป 5 4 3 2 1 reverse 5 4 3 2 1กลับไปพูรโว หายใจเข้าแล้วหายใจออก5 4 3 2 1ตรีโกณาสนะเข้าแล้วไปขึ้นตั้งท่า5 4 3 2 1หายใจเข้ากางแขนปิดขาหายใจออกก้มลงไปยืดเส้นใต้ขาค่ะ5ดึง4 3 2 1หายใจเข้าเงยหน้า หายใจออกคลายหายใจเข้าดึงลำตัวขึ้นกางแขนหายใจออกคลายเปลี่ยนข้างค่ะไปเปิดเท้าซ้ายหายใจเข้าให้ลึกหายใจออกงอขาไปตามองฝั่งนี้5 4 3 2 1 reverse เข้าลึกออก5 4 3 2 1กลับไปพูรโวหายใจเข้าและหายใจออกเปิดหน้าอก5 4 3 2 1หายใจเข้าให้ลึกหายใจออกไปตรีโกณาสนะ5 4 3 2 1หายใจเข้าเหยียดลำตัวขึ้นปิดเท้าซ้ายนะคะหายใจออกคลายหายใจเข้าหมุนหัวไหล่นำมือจับไว้ด้านหลังยืดหน้าอกหายใจออกก้มตัวลงมา
5 4 3 2 1หายใจเข้ายืดลำตัวขึ้น
หายใจออกคลายลองทำซ้ำกันอย่างนี้ไปเรื่อยๆนะคะรับรองค่ะว่าเราจะรู้สึกว่าตัวเรานะคะยืดขึ้นไปเรื่อยๆในทุกๆรอบที่เรามีการทำอันนี้นะคะวันนี้ก็แค่นี้ก่อนนะคะ เป็นยังไงบ้างคะท่าคงไม่ยากเกินไปใช่ไหมคะถ้าเกิดว่ามีอะไรข้องใจนะคะก็สามารถที่จะเขียนคอมเมนต์เข้ามาข้างใต้ได้นะคะเดี๋ยวเก๋อ่านแล้วเดี๋ยวเก๋จะตอบให้นะคะในแต่ละท่านะคะไม่ต้องทำเร็วมากก็ได้ค่อยๆตามลมหายใจของเรานะคะแล้วลองดูนะคะว่าคุณจะเห็นการเปลี่ยนแปลงในร่างกายเป็นยังไงบ้างค่ะ